แกะสลักตามแบบได้ไหม ถ้าเป็นแกะสลักตามแบบนะคะ แม่ค้าไม่ได้รับนะคุณพี่ ตอนนี้นะคะทางร้านที่ทางร้านมีนะจะมีเป็นแกะสลักลายเถาวัลย์เกี่ยวซับค่ะ ห้าสิบสามมีไหมแม่ค้าไม่แน่ใจว่าออกไปหรือยังนะไซส์ห้าสิบสองอะแต่ห้าสิบสามไม่มีนะพี่มีห้าสิบสองเดี๋ยวแม่ค้าดูให้หน่อยค่ะออกไปหรือยัง ไซส์เล็ก ให้กาย
อยู่ในตะกร้าตะกร้าที่สี่ ตะกร้าที่สองหมายเลขอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนั้นไทเกอร์อายอ่ะห้าสิบสองอ่ะออกไปหรือยัง
อันนั้น ไม่ไม่มีออกไปแล้วไม่มีแล้วไม่ทิ้งเลย
ออกไปแล้วเหรอ โอเคคุณพี่ไซส์เล็กตอนนี้มีหกสิบคุณพี่แม่ค้าต้องขออภัยด้วยนะ นี่เลยค่ะวงนี้นะอยู่ในตะกร้าที่สองนะคะ หมายเลขการกดสั่งซื้อเนี่ยหมายเลขที่สี่ นี่เลยคุณพี่อยู่ในตะกร้าที่สองหมายเลขที่สี่นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าให้ชมความสวยความงามของเขาเนาะ
ห้าสิบสาม
เป็นไซส์หกสิบสองเกือบเกือบหกสิบสามเลยคุณพี่ สองวงใส่ในตะกร้าเดียวได้ไหม เอาคุณพี่กดสั่ง